สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานช่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่อง ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ในงานช่างนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็เครื่องใช้กันดีกว่านะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ เป็นการใช้เวลาว่างของเรานั้นให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็คือนำมาซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะสองนะคะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ชำรุดเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้อีกนั่นเอง ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักที่จะซ่อมแซมหรือว่าเลือกวิธีซ่อมแซมให้เหมาะสมนะคะ วัสดุเหล่านั้นนะคะ หรือวัตถุเหล่านั้นก็สามารถนำมากลับมาใช้งานได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ในข้อที่3นะคะเราไม่ต้องไปจ้างช่างมาซ่อมก็ได้นะคะ คือถ้าเรามีความรู้ความสามารถเราสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์ของเราได้นะคะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของเราเองนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ใช้งานวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ซ่อมแซมแล้วนะคะทำให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ในการทำงานครั้งต่อๆไปนะคะ ถ้าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือของเรานั้นชำรุดเสียหายเราก็ไม่ควรที่จะนำไปใช้นั่นเองนะคะ ถ้าเรานำไปใช้ก็จะก่อให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ 5 นะคะ จะฝึกทักษะในการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นั่นเอง ถ้าเราฝึกทำเป็นประจำหรือว่าฝึกทำบ่อยๆ เราก็จะมีทักษะหรือว่ามีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ของการซ่อมแซมนะคะ ก็เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาฝีมือนะคะ ของตนเอง เผื่อว่าใครมีความชอบนะคะ ก็จะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะของการซ่อมแซมอุปกรณ์ ประโยชน์ของแต่ละคนก็อาจจะมีมากมายมากกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ ในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าอันตรายที่เกิดจากการทำงานได้นะคะ ซึ่งก็จะมีการปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะคะ 1นะคะ เราจะต้องตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ ในการซ่อมแซมของเราก่อนนะคะ ถ้าเกิดหมดอายุการใช้งานหรือว่าเกิดการชำรุดนะคะ เราไม่ควรนำมาใช้นั่นเองนะคะ จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายกับเราได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ เราจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ ไม่ประมาทขณะที่เรากำลังใช้วัสดุและอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือในการซ่อมแซมงานต่างๆนะคะ ข้อที่3นะคะ เราจะต้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าในขณะที่กำลังใช้งานหรือว่าหลังใช้งานนะคะ เราจะไม่วางเกะกะไว้บนพื้นนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้าใครเดินผ่านมา อาจจะไปสะดุดแล้วหกล้มได้นะคะ ข้อที่4นะคะ ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงานนะคะ จะต้องรีบบอกครูนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เพื่อที่จะช่วยประถมพยาบาลได้นั่นเองนะคะ ไม่ควรเก็บเอาไว้นะ บางคนกลัวว่าเราเอาคัตเตอร์มาใช้นะคะ แล้วเกิดบาดตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ จะซ่อมคัตเตอร์เองแต่คัตเตอร์เป็นไงคะ บาดมือตัวเองอย่างเงี้ย กลัวไม่กล้าบอกครูไม่กล้าบอกผู้ปกครองนะคะ ถ้าหนูไม่บอกขึ้นมาเป็นไงคะ เลือดไหลไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ ถ้าบอกคุณครูคุณครูก็จะช่วยปฐมพยาบาลให้ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามนี้นะคะ เราก็จะช่วยป้องกันนะคะ หรือลดอันตรายในการปฏิบัติงานของเราได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ และก็ความปลอดภัยในการทำงานนะคะ คุณครูมีการบ้านนักเรียน2ข้อนะคะ วันนี้ก็คือข้อที่1นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ 2. ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในการทำงาน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ